สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทรายเจริญปุระเปิดใจช่วงเวลาฟ้องคนที่มาด่าแม่หลังแม่เสียชีวิตหลายคนบอกฟ้องเอารวยแท้จริงขมขื่นสุดๆทรายเจริญปุระเล่าประสบการณ์ช่วงเวลาที่ต้องฟ้องคนที่มาด่าแม่ของตนหลังเพิ่งเสียชีวิตเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจโดยเจ้าตัวได้ระบุผ่านเฟซบุ๊กความว่ากระบวนในศาลคือมันเจ็บมากนะเราฟ้องคนที่มาด่าแม่เราตอนแม่เราเพิ่งตายคือต้องมาทวนคำด่าทวนว่าเข้าใจความหมายของคำด่าไหมต้องนั่งอ่านคำด่าซ้ำๆเป็นร้อยเป็นพันเราต้องไปเอาใบรับรองของจิตแพทย์มายันว่าจริงๆเราควรจะได้หยุดยาแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเพิ่งเผาแม่ไปได้ไม่นานทำให้หมอตัดสินใจยืดระยะเวลาการรักษาออกไปงานที่เราควรทำได้เราก็ไม่ได้ทำเพราะกลายเป็นเรื่องใหญ่จนโดนขอเว้นการร่วมงานด้วยทนายอีกฝ่ายยังมาถามประมาณว่านี่คือโดนครั้งแรกเหรอแล้วทำไมเพิ่งฟ้องกับคนนี้นั่นนี่นู่นคือทุกอย่างมันถมลงมาและแย่มากเวลาเห็นคนบอกฟ้องเอารวยฟ้องเอามันคือมันไม่รวยนี่ไม่ใช่การประกอบอาชีพที่จะเอามาทำมาหาแดกมันไม่บันเทิงและมันขมขื่นสุดๆขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ